เนี่ยการรีเซ็ตเนี่ย ก็คือการตั้งค่าโรงงานของเครื่องเนี่ย คืนค่าโรงงานของซัมซุง การตั้งค่าโรงงานเนี่ย
อีกหนึ่งเคสช่วงหน้า
คืนคืนค่าของเครื่องกลับสู่โรงงาน หรือเนี่ยวิธีให้คะแนนนี้ต่างกัน
ก็หักหลบรถมันก็เลยโดนหนู โดนกระแทกด้านขวา
ต่างกันเนี่ยใช้หมดรุ่นอื่น
หนูทั้งหมด
ให้กด เมนู
ข้างขวาทั้งหมดไม่สามารถใช้ได้เลย
กดไปที่คำว่าการสนับสนุน กดคำว่า ตรวจสอบด้วยตนเอง
เจอเจ้ากรรมนายเวร
ให้กดคำนี้ รีเซ็ต
เขาว่า
ให้ใส่รหัสผ่าน
รถลูกค้าเสร็จพรุ่งนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ศูนย์สี่ตัว การตั้งค่าทั้งหมดจะกลับไปเป็น
ตามเคลมให้สบายใจ
ค่าเริ่มต้นจากโรงงาน
ประกันติดโลกโทรหนึ่งห้าศูนย์หนึ่ง
กดคำว่าใช่
ผ่อนได้นะ
จากนั้นรีเซ็ตก็จะปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่
เก้าสิบเก้าบาทค่ะ
เปิดอีกครั้งโดยอัตโนมัติ ปิดละ เนี่ยโลโก้ขึ้นซัมซุงละ
แกะ แกะไม้ก่อน
นะ วิธีการก็คือ ให้
ร้อน
นะ ยินดีจะเอาเนี่ยอันเนี้ย
เดี๋ยวปรับนั่งนี่ปรับนั่งนั่ง
เลือก Welcome to Samsung ที วี
เข้าห้องน้ำ
อันเนี้ยเราอยู่ประเทศไหนก็เลือกประเทศนั้นเลยนะอันนี้เราอยู่ไทย้
โอ น้องพีเอาไปคนเดียวเหรอ
เราอยู่ไทยก็อยู่ แล้วก็กดเสาอากาศต่อไปก็คือ ดิจิตอล
เล่นใช่ปะ
ตัวในดิจิตอลเนี่ย เลือกอันนี้ถ้าเราเลือกกล่องแล้วกัน ทำไมเราก่อนหน้าก่อน H พื้นที่หรือภูมิภาคเนี่ย อันนี้เราอยู่ตรงไหนแล้วก็อย่างเช่นประเทศไทยอยู่เอเชียยุโรปยุโรปแล้วก็กด เนี่ยเสาอากาศกล่องรับสัญญาณมันจะมีให้เลือก นี่ เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง Set Top Box เนี่ยอันนี้เสาอากาศเนี่ยแล้วก็ต่อไป เนี่ยให้เลือกดิจิตอลผมเลือกเสาอากาศเนี่ยตรงเนี้ย เลือกดิจิตอลแล้วก็สแกน รอสักครู่นะครับ เนี่ย มันจะมีกด มันจะมีข้างบนเนี่ย การรีเซ็ต เดี๋ยว ต้อง รอสักครู่เนี่ย นะครับ ได้ยี่สิบช่องละ ต่อไปเราก็ต้องกดคำว่าหยุด กดคำว่าใช่เนี่ยไป เห็นการตั้งค่าสแกนอีกครั้ง
ต้องใช้ระยะเวลานาน แล้วก็ต้องใช้ความเขาเรียกอะไรอะ
แล้วก็กดคำว่าถัดไป
ที่เราต้องไปทุกๆสัปดาห์สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งบางทีหลายๆท่านก็
ไม่มีเวลา
ไม่มีเวลาใช่ฮะทำงานต้องอะไรอย่างนี้ก็อดทนปวดไป
ระดับเสียง โรงงานตั้งให้คือยี่สิบ
อีกอันหนึ่งกินยา
ใช่
ปัญหาของการกินยา
โอ้ยร้อนไม่ไหวแล้ว
เนี่ยการ รีเซ็ตตั้งค่าโรงงานเนี่ย
เล่นโทรศัพท์หมดวัน